เออ คิดดูสิเขาสำคัญไม่สำคัญนะเจ้าภาพตามอะว่าทำไมไม่มารับการ์ด ทั้งคู่อะดิโดนเรียกคู่เลยคู่เนี้ย แล้วยังไม่ตอบเลยนะว่าจะมารับการ์ดเมื่อไหร่ยังไม่ตอบยังนิ่งอยู่ สวัสดีพี่สุจารึพรด้วยครับ วันนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันวันนี้นะ แล้วป๊อปล่ะ คุณจะมารับการ์ดวันไหนครับคุณป๊อป อ๋อวันนี้เหมือนกันใช่ไหม ก็ชื่นใจ เจอกันครับพี่บิ๊ก พี่บิ๊กจะมารับการ์ดด้วยใช่ไหมครับผม อ่าพี่อาร์ม พี่อาร์มเดี๋ยว มารับการ์ดงานแต่งผมด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมพี่วันนี้ผมกลับบ้านพรุ่งนี้พี่อาร์มมาหาผมที่บ้านได้ไหม อยากให้พี่อาร์มมาร่วมงานงานแต่ง พี่อาร์มว่างมารับการ์ดไหม ว่าจะไปหาอยู่พอดี วันนี้น้องออนไม่ได้มาครับได้เลยกี่โมงเข้ามาเที่ยงเที่ยงก็ได้พี่ เที่ยงเที่ยงก็ได้ครับ พี่เข้ามาตอนเที่ยงเที่ยงก็ได้ สวัสดีครับคุณพี่นันสวัสดีครับ ขอบคุณครับเจอกันพี่ สวัสดีน้องแพรวาด้วยครับ <coughs> ดีใจทุกความสำเร็จของแนทนะขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากๆเดี๋ยววันที่งานแต่งผมเดี๋ยวพี่มาจอยๆกันแล้วก็เราจะมาคืนสู่เหย้ากันพี่ในกลุ่มเก่าของเรา <laughs> สวัสดีคุณนัตตี้ด้วยครับ FC สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน ได้เสมอโอเคเลยพี่สวัสดีน้องแพรเรนด้วยนะครับสวัสดีครับ